ลีน่า พี แอล โฮม ผู้ผลิตก๊อกน้ำแบรนด์ Hons เปิดตัวสินค้าใช้งานในห้องน้ำภายใต้คอนเซปต์ Beyond Bathroom Solution ดีไซน์สุดล้ำสมัยด้วย Collection Mountain Grey ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและผ่อนคลายไปกับพร้อมๆกัน ที่สำคัญใช้วัสดุที่มีความแข็งแรง ทนทาน เหมาะกับการใช้งานระยะยาว พร้อมผนึก โฮมโปร และเมกะโฮม เป็นช่องทางขายหลัก เร่งตั้งเป้าขยายการตลาดด้วยนวัตกรรม และดีไซน์ที่หรูหราตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ทั้งนี้ลูกค้าสามารถเข้าชม Collection Mountain Grey และเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ก๊อกน้ำ สินค้าใช้งานในห้องน้ำภายใต้แบรนด์ Hons ได้ที่ โฮมโปร ทุกสาขาทั่วประเทศ
ครับก็สวัสดีครับผมวุฒิรัตน์ลีนา เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทลีน่า พี แอล โฮม จำกัด วันนี้ก็จะมาขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับก็จะเป็นคอลเลกชันของ Mountain Grey ที่จะมี สีพิเศษที่เป็นสีเทาที่ให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด สิบแปด รายการนะครับด้วยด้วยด้วยความพิเศษของคอลเลกชันนี้เนี่ยมันจะเป็นสีสีเทาพิเศษที่ทำด้วยระบบเคลือบผิวด้วย พี วี ดี ซึ่งจะมีความความทนพิเศษนะครับแล้วก็จะเป็นสีที่ให้ให้ความเป็นเอกลักษณ์ทำให้ห้องน้ำของทางลูกค้าเนี่ยมีความมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี้ยก็ เราก็มีการมีการโปรโมทมีการโปรโมทและมีวางสินค้า ตัวผลิตภัณฑ์ คอลเลกชัน Mountain Grey เนี่ยในใน สี่สิบห้า สาขาของ Home Pro แล้วก็มีการ สื่อสารที่คาดว่าทาง จะมีการเติบโตและได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีครับต้องบอกเลยครับว่าว่าผลิตภัณฑ์คอลเลกชันใหม่ตัวนี้เนี่ยสีเทาตัวนี้เนี่ยคือวางขายเฉพาะที่ที่ Home Pro ครับที่ Home Pro เท่านั้นก็คือถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถเลือกเลือกชมตัวอย่างได้ที่ทาง Home Pro ครับ ครับหรือทางทางทาง Home Pro ออนไลน์ก็สามารถเลือกซื้อได้ครับก็ยังไงยังไงตัวของผลิตภัณฑ์กลุ่มก๊อกน้ำฝักบัวของ Hons เองเนี่ยคือเราเราเน้นในเรื่องของในในเรื่องของคุณภาพและความคุ้มค่ายังไงขอฝากฝากลูกค้าทุกคนกับแบรนด์นี้ด้วยครับ